สวัสดีครับ มาพบกันเช่นเคยนะครับผมมีพี่ๆขอมาหลังบ้านกันเต็มเลยนะครับ ว่าอยากฟังเพลง วันนี้ก็จะจัดให้เพลงหนึ่งนะครับผม เป็นเพลงของพี่สันติดวงสว่างนะครับ ฝากใจใส่กระทง เคยฟังไหมครับ ลองฟังดูนะครับผม นี่คง เป็นเพราะโชคชะตา ให้เราเกิดมา แล้วยายต้องให้เจ็บช้ำ โทษคนดี ดูสิเจ้าไม่น่า ทำ มันเหมือนเหยียบย่ำ หัวใจให้แหลกเป็นผง ก็คืนเดือนเพ็ญฉันเห็น กับตา เธอควงคู่มา ในคืนวันลอยกระทง เธอเดินเกี่ยวแขน ต่อหน้าแฟนชมยง ฉันต้องยืนงงลอยกระทงมันคนใจลอย พระแม่คงคา ช่วยพากระทงโลกไป ลอยออกให้ไกล ลอยไปสู่เจ้าพระยา ลูกเอาหัวใจลูกใส่กระทงลอยมา ขอวอนแม่คงคาช่วยรักษาหัวใจลูกที หากชาตินี้มีบุญและวาสนา ลูกจะกลับมา ขอแม่คงคาอีกที ลูกขอพร แม่คงเมตตาปราณี โปรดช่วยลูกทีเพราะลูกมีแต่ความ ผิดหวัง หากชาตินี้มีบุญและวาสนา ลูกจะกลับมา ขอแม่คงคาอีกที ลูกขอพรแม่คงเมตตาปราณี โปรดช่วยลูกทีเพราะลูกมีแต่ความ ผิดหวัง ขอบคุณครับ ขอบคุณแรงเชียร์แรงใจนะครับผม แล้วก็พี่ๆที่ส่งดาวให้ ทุกคนเลยนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าจะขอบคุณยังไงนะครับผม ก็ขอบคุณจากใจจริงๆครับผม แล้วก็ขอให้ติดตามกันตลอดไปนะครับ ก็จะพยายามฝึกมาร้องให้ฟังอีกนะครับผม วันนี้ก็สวัสดีครับ